มาเลยครับท่านผู้ชมเจอกับ Dragon Hatch ครับวันนี้ รวมเกมสล็อตมังกรนะครับเกมนี้ครับ มาดูว่ามังกรจะมีแตกไข่กี่ใบและจะแตกเยอะแค่ไหนครับผม อันนี้ครับเริ่มปั่นที่ bet หกบาทครับนี่ เราขอจัดสี่สิบห้าไปเลยครับผม เกมนี้ Dragon Hatch ครับจากค่าย พี จี มาเป็นไงบ้างครับโอ้โห นี่ฮะมังกรฟ้ามาแจกไปแล้วครับผม นี่มีการสะสมครับไข่มังกรครับไม่ครบสิบครับแต่ละเบ็ดนี้ เราขอเบิกเดิมพันที่เก้าสิบไปเลยครับ ดูกันว่ามังกรไฟจะเพิ่มสัญลักษณ์รูปแบบตาราง ของเกมนี้นั้นเป็นยังไงครับนี่มาสี่แล้วครับนี่มาเจ็ดมาแปดแล้วครับนี่ อันนี้ต้องช็อตครบสิบช่องนะคะนี่แล้วเพื่อเปิดไข่ใบสีเขียวใบแรกนะฮะ นี่ และเราก็ยังมีสัญลักษณ์ Y นะนี่ฮะ scatter เกมนี้มีไหมหรือเปล่า เราปั่นอะไร free spin เกมนี้กันดูครับนี่ฮะห้า หกเจ็ดแปดเก้าไว้ครับนี่ฮะไหลอีกไหมครับอือหืออดลุ้นปั่น ลุ้นครับไข่เขียวมาเลยฮะ ลุ้นช็อตไข่เขียวมาครับอือหือสีน้ำเงินมาฮะ เป็นไงครับ ร้อยแปดมามังกรแดงฮะ เก็บไปก่อนครับ เดี๋ยววายมาแล้วครับอือสีหัวใจแดงมาครับแปดเก้าสิบครับแตกมาแล้วครับมังกรเขียวครับ นี่เก็บสะสมครบสามสิบได้มังกรน้ำเงินมาครับยี่สิบสี่ครับอีกหกครับ สวยงามครับอีกแปดอีกสองโอ้โหดอกนี้แตกไปแล้วครับมังกรสีน้ำเงินมาแล้วครับโอ้โหไหลต่อไปครับ สะสมข้อครบห้าสิบตารางครับโอ้โหดอกนี้แตกไปแล้วครับ สี่สองปุ๊บปุ๊บปั๊บห้าสิบแตกไปแล้วครับมังกรแดงแตกมาแล้วครับโอ้โหรอลุ้นรับโบนัสใหญ่ได้เลยครับผมสลักไว้มาเต็มช่องแบบนี้ เต็มเหนียวเต็มเหนียวครับสีน้ำเงินมาแล้ว เจ็ดสองครับโอ้โหนักวายมาอีกครับมาอีกไหมครับวายมาอีกไหมครับ ราศีมังกรตื่นขึ้นแล้วครับดอกนี้ครับดามทีมังกรว่าไงครับ ออกมาพ่นไฟครับโอ้โห สวยงามมากเลยครับพ่นไฟมาแล้วครับตามังกรแดงมาแดงเดือกเลยทีเดียว โอ้โห พ่นไฟมาแล้วครับราศีมังกรครับ รับเงินรางวัลก้อนโตไปก่อนเลย โอ้โห mega win นะครับ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าไปแล้วครับโอ้โหสองพันเก้าครับ ราชินีมังกรแดงครับ สวยงามเป็นไงครับโอ้โห แบบนี้ครับลุ้นแบบ ช็อตไหลแบบรัวๆมาเลยครับ สุดยอดมากๆครับเกมนี้ครับ อยู่ในค่าย PG Slot นะครับไปตามกันเลยครับ Dragon Hatch ครับไปสนุกและไปตามกันได้เลยครับ แตกไหลแบบรัวๆมากๆครับนี่ฮะ คูณเสร็จมาครับมังกรเขียวแตกมาแล้วครับ ปุ๊บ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 โอ้โหดอกนี้มาแล้วครับอืออะไรรัวๆครับ ไหลต่อไหมครับโอ้โหรับเงินรางวัลก้อนโตไปก่อนเลยครับ หกร้อยสี่สิบแปดไปตามกันได้ครับใครที่ผู้ใดที่สนใจครับ เกมนี้ครับรับรองว่าสนุกสุดมันอย่างแน่นอนครับผม